สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงนะครับ การต่อใช้งานนะครับ ของ BMS ครับผม ตัวนี้เป็น BMS นะครับ ที่ใช้กับ แบตเตอรี่นะครับลิเธียมทั่วไปนะครับผม ถ้าพูดภาษาบ้านๆก็เป็นตัว balance แรงดันนะครับ ก็คือตัว เฉลี่ยแรงดันไฟนะครับ เก็บเข้าคายออกนะครับ เพื่อให้ แบตเตอรี่ของเรานะครับ ทำงาน ได้เท่ากันนะครับ เป็นการจ่ายกระแสแรงดันที่เท่ากันนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่นะครับที่เราเอามาประกอบนะครับ เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ มันจะมีแรงดันไฟที่ประมาณ 3 โวลต์ นะครับ เราก็เอามาอนุกรมนะครับ เพื่อที่จะใช้งานให้ได้แรงดันสูงนะครับ ตั้งแต่ 7 โวลต์ 9 โวลต์ ไปจนถึง 20-30 โวลต์นะครับ ซึ่งการชาร์จนะครับ หรือว่าการใช้งานนะครับ เราก็ต้องใช้ BMS เป็นตัวควบคุมนะครับ เป็นตัวควบคุมการชาร์จ หรือว่าการจ่ายกระแสแรงดันนะครับ เพื่อที่จะให้แบตเตอรี่ของเรานะครับ มันทำงานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ เราชาร์จแบตนะครับ เวลา แบตมันเต็มนะครับ มันก็จะตัดเองอัตโนมัตินะครับผม จะทำการตัด แรงดันกระแสขาเข้าอัตโนมัติครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ เวลาเกิดการช็อตหรือว่า ลัดวงจรนะครับ BMS มันก็จะสั่งตัดการทำงานนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ save อุปกรณ์ save แบตเตอรี่เรานะครับผม ถ้าเราไม่ใช้หรือว่าเราไม่ใส่นะครับ อันตรายมากครับผมกับ แบตเตอรี่ลิเธียม นะครับผม อาจจะเกิดการระเบิดหรือว่าการเสียหายตามมาเยอะครับผม สำหรับ BMS รุ่นนี้นะครับ จะเป็น BMS รุ่น 8S นะครับ 8S 24 โวลต์นะครับ 15 แอมป์ครับผม หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการต่อใช้งานนะครับ เพื่อนมาดูนะครับ มันก็จะมีสายนะครับ สายพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตัวเชื่อมต่อนะครับ สายตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างเซลล์แต่ละเซลล์นะครับ ก็คือ ระหว่าง S นะครับ S ก็คือเซลล์แต่ละเซลล์ที่เราเอามาอนุกรมกันนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบต 8S นะครับ หากเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ หรือว่าสงสัยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ ดูรูปนี้นะครับ แล้วก็ ลองแคปหน้าจอไว้นะครับ เป็นแนวทางนะครับ เพื่อที่จะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นครับผม เพื่อนๆสังเกตที่ จุดนี้นะครับ จะเป็นจุดที่1นะครับ ก็คือไฟขั้วบวกนะครับ ขั้วบวก จุดแรก แล้วก็อนุกรมนะครับ อนุกรมมาฝั่งนี้ เป็นจุดเชื่อมต่อจุดที่1ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้นะครับ ข้ามมาฝั่งนี้เป็นจุดที่2จุดที่3ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จุดที่4ฝั่งนี้นะครับ ข้ามมาจุดที่5ฝั่งนู้น จุดที่6ครับ แล้วก็จุดที่7ฝั่งนู้น แล้วก็จะมีจุดที่8นะครับ ก็คือ ไฟลบ ที่ออกนะครับ ก็จะได้ 8S นะครับ พอดี ส่วนตัวล่างนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปดูนะครับ เพราะว่าเป็น ตัวแบตเสริมเฉยๆนะครับ มาดูแค่2แถวบนพอนะครับ มาดูการใช้งานนะครับ การต่อใช้งาน ให้เราดูที่สายบวกเป็นหลักนะครับ อันดับแรก สายบวกก็คือ สายที่1นะครับ ที่เราจะต้องมาต่อเข้าขั้วนี้นะครับ จุดแรกนะครับ ก็คือขั้วบวกขั้วนี้นะครับ แล้วก็เอาสายสีแดงขั้วบวกมาต่อเข้าที่จุดแรกก็คือจุดที่1นะครับ ส่วนสายที่2นะครับ 2 3 4 ไปจนถึงสายที่6นะครับ แล้วก็มาไล่ต่อนะครับ จากจุดเรานับจากจุดแรกก็คือจุด ที่เรากำหนดเป็นขั้วบวกนะครับ ตัว S ที่1นะครับ S ที่1ก็คือสายเรานับจากฝั่งสีแดงนะครับ นับจากฝั่งสีแดง ตัวนี้จะเป็นสายที่1สายที่2สายที่3ไล่ไปนะครับ สาย S ที่1เรามาต่อเข้าที่จุดต่อนะครับ ระหว่างแบตก้อนที่1กับก้อนที่2ครับ จุดนี้นะครับ ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ส่วน S ที่2เราก็มาต่อฝั่งนี้ ระหว่างก้อนที่2กับก้อนที่3ครับ S ที่3เราก็มาต่อเข้าที่ จุดต่อก้อนที่3กับก้อนที่4นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบนะครับ จนมาจบที่ สาย B ลบครับB ลบ B ลบแล้วก็มาต่อเข้าที่ขั้วลบขาออกนะครับของแบตเตอรี่ครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ คือขั้วลบนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูมันจะมี จุดเชื่อมต่ออีก2จุดนะครับ ก็คือตำแหน่ง P ลบแล้วก็ B ลบครับ P ลบฝั่งนี้เอาฝั่งนี้ก่อนนะครับ P ลบ ก็คือ จุดที่เราจะต่อออกไปนะครับต่อออกไปปุ๊บเพื่อใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็น ที่ชาร์จ หรือว่าต่อเข้าขั้ว ของแอมป์นะครับ เราก็ต่อที่จุดนี้เป็นขั้วลบนะครับเราก็ออกไปนะครับ ส่วน B ลบนะครับ B ลบคืออะไรนะครับ B ลบ B ลบเราก็ มาต่อเข้าที่จุดลบจุดนี้เหมือนกันครับผมเพื่อให้ แรงดันกระแสมันทำการ เข้ามาเลี้ยงที่ตัวกล่องควบคุมนะครับแล้วก็ จ่ายออกไปนะครับที่ตำแหน่ง P นะครับผม ขั้วลบนะครับ ก็คือฝั่งนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราจะใช้งานนะครับส่วนขั้วลบ B ลบฝั่งนี้นะครับเรามาต่อเข้าที่ตรงแบตเตอรี่นะครับผม ส่วนขั้วบวกขาออกนะครับตัวนี้นะครับ ขั้วบวกขาออกเราก็ต่อตรงออกไป ที่ แบตที่แอมหรือว่าที่ชาร์จนะครับเราต่อเอาขั้วบวกจากจุดนี้ไปได้เลยครับผมเพราะว่า เราต่อ BMS มันครบวงจรแล้วนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นะครับ สามารถใช้งานได้ เดี๋ยวผมทำการต่อเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายแล้วก็มองเห็นภาพครับผม ครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็ผมได้ต่อสายไฟเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแบบละเอียดครับผมจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เราเริ่มจากจุดที่1นะครับก็คือ B บวกนะครับ B บวกก็คือสายสีแดงนะครับดูสายสีแดงนะครับเป็น B บวกนะครับ แล้วก็ เอามาต่อนะครับ เข้าที่จุดขั้วบวกนะครับก็คือจุดนี้นะครับ คือตำแหน่งแรกนะครับก็คือขั้วบวกเรามาต่อเข้าตรงนี้นะครับ สำหรับ B บวกนะครับผม ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น S1 ครับ S1 S2 S3 S4 S5 S6 S7 นะครับ S ที่1นะครับเราจะนับจากฝั่งสีแดงนะครับ ฝั่งสีแดงคือ B บวกต่อมาก็คือ S1 ครับผม S1 เราก็ นับจากจุดนี้นะครับที่เราต่อเป็นขั้วบวกนะครับ จุดที่เราทำการต่ออนุกรมจุดแรกนะครับก็คือจุดนี้นะครับ นับย้อนมาฝั่งนี้นะครับปึ๊บนี่คือจุดแรกนะครับที่เราต่ออนุกรมนะครับ อันนี้ก็คือจุดที่เราจะต้องต่อ S1 นะครับผม S1 นะครับ ผมจะอธิบายช้าๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ส่วน S2 นะครับ S ที่ 2 จากจุดนี้มันก็จะข้ามมาฝั่งนี้ครับ มันก็จะมาอนุกรมที่ฝั่งนี้ นี่ คือจุดนี้นะครับ จุดที่2นะครับ นับจากจุดแรกมาคือจุดที่ 2 ที่เราอนุกรมนะครับ อันนี้เป็น S2 นะครับ S ที่3นะครับ S ที่3แล้วก็ข้ามมาอีกฝั่งนึงนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดที่ 3 ที่เราอนุกรมนะครับ อันนี้คือ S3 ครับ จุดนี้นะครับ S3 S3 ต่อไป S4 ครับ S4 S ที่4นะครับ มันก็จะข้ามจาก S3 มา มันก็จะมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาที่จุดนี้นะครับ S4 ครับผม ข้างล่างเราไม่ต้องไปสนใจนะครับ ตัวนี้เป็น แบตเสริมไม่เฉยนะครับ เราสนใจแค่ชุดบนนะอย่างเดียวครับผม อันนี้เป็น S4 ครับผม เรามาเชื่อมต่อที่จุดนี้นะครับ ต่อมาเป็น S5 นะครับ เราก็ไล่ย้อนกลับมาปึ๊บ ย้อนถอยหลังมา มันก็จะมาโผล่ที่จุดนี้ ข้ามมาถึงจุดนี้นะครับ ก็คือตำแหน่ง S5 ครับ S5 ต่อไป S6 ครับ S6 เราก็เหมือนเดิมแล้วก็กลับข้ามฝั่งมา มันก็จะมาเชื่อมต่อที่จุดนี้ก็คือ S6 ครับผม ตรงนี้เรามาเชื่อมต่อจุด S6 นะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ จุดนี้ ส่วนตำแหน่ง S ที่ 7 นะครับ เราก็ ไล่ข้ามกลับไปฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเหลือ1ตำแหน่งนะครับ ที่ว่างเราก็ทำการเชื่อมต่อได้เลยครับ B ลบต่อจุดไหน เราก็ไล่มานะครับ ไล่ข้ามมาปึ๊บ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 ตำแหน่งสุดท้ายนะครับ มันมาจบที่ ตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็คือ ลบนะครับผม ลบ S ที่ 6 นะครับ มันก็จะอยู่จุดนี้นะครับ แล้วก็ข้ามไปฝั่งนู้นก็จะเป็น S7 นะครับ จุดสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น B ลบครับผม แล้วก็เอา B ลบมาต่อเข้าตรงนี้นะครับ สายเล็กๆนะครับ ก็คือ B ลบ แล้วก็มาต่อเข้าที่ขั้วลบเลยนะครับผมต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมี ตำแหน่ง P ลบ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น B ลบนะครับสังเกตดู P ลบ แล้วก็ B ลบนะครับ ตำแหน่ง B ลบนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ ก็คือจุด ที่จะเชื่อมต่อ กาวนะครับ หรือว่าขั้วลบนะครับ แล้วก็ต่อออกมานะครับ ต่อออกมามาเข้าไหนนะครับ มาเข้าตรง ขั้วลบเนี่ยนะครับ นี่มาเข้าตรงขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ เข้าตรงนี้นะครับ ก็คือตำแหน่ง B ลบครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปตำแหน่ง P นะครับ ตำแหน่ง P ลบนะครับ P ลบคืออะไรนะครับ P ลบก็คือ ตำแหน่งที่จะใช้งานหรือว่า ไฟเข้าไฟออกจะอยู่ที่ตำแหน่ง P ลบนะครับผม เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ต่อ P ลบออกมา standby นะครับ standby ที่สาย ที่เราจะนำไปใช้งานครับผม นี่ อันนี้คือตำแหน่ง P ลบนะครับ ส่วนไฟบวกนะครับไฟบวก B บวกนะครับ ตัวนี้เรามาต่อตรงได้เลยนะครับ ที่ตำแหน่งจุดที่1นะครับ ก็คือขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับผม ตรงจุดนี้นะครับ ไฟบวกนะครับ ที่เราจะต่อออกไปใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปชาร์จแบต หรือว่า ไปต่อเข้าแอมป์นะครับ เราก็ใช้จุดนี้จุดเดียวนะครับ ก็เป็นไฟขาออกนะครับ แล้วก็ไฟชาร์จนะครับ ก็อยู่ที่จุดนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองดูคลิปซ้ำๆนะครับ หรือติดปัญหาตรงไหนนะครับ ก็ทักมาสอบถามได้ครับผม ยินดีให้คำแนะนำทุกท่านครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะจบไว้เท่านี้นะครับ ไม่มีอะไรมากมายครับผม ก็ถ้ามีประโยชน์ คลิปนี้มีประโยชน์ก็ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม คลิปหน้ามีอะไรมานำเสนออีกนะครับ มีอะไรมาแบ่งปันก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยแล้วกันครับผม ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ
สุดหล่อที่เธอเหลียว ไม่เสียว